ก็เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว iPhone 17 Pro และ 17 Pro Max ครับ มารอบนี้ Apple ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงตัว iPhone รุ่น Pro ไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ทั้งสเปคภายในแล้วก็ตัวเครื่องด้านนอกนะครับ ที่เห็นได้ชัดนะครับ ตัวเครื่องด้านนอกเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเฉพาะตรงกล้องหลังนะครับ ตัวกล้องหลังเนี่ยเขาก็มีการจัดวางใหม่เนาะโดยจะย้ายตัวแฟลชกับตัว LiDAR นะครับให้ไปชิดขอบอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับก็จะทำให้ตัวกล้องหลังเนี่ยมันนูนขึ้นเต็มเครื่องเลยนะครับก็มีทั้งคนชอบและไม่ชอบนะครับสำหรับการดีไซน์แบบนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตรงด้านหลังเนี่ยเขาก็มีการเอาแผ่นกระจกนะครับมาวางประกบเข้าไปกับตัวแผ่นอลูมิเนียมนะครับก็จะทำให้ตัว iPhone ของเรามีลวดลายสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับและที่สำคัญครับ Apple ก็ได้เพิ่มสีใหม่เข้ามาในตัว iPhone รุ่น Pro แล้วนะครับนั่นก็คือจะเป็นตัวสีส้มคอสมิกนั่นเองครับแล้วก็มีสีน้ำเงินเข้มและสีเงินให้เราเลือกอีกนะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่ 3 สีนะครับในรอบนี้ แล้วก็สเปคด้านในนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะในส่วนของกล้องนะครับตัว iPhone 17 Pro และ 17 Pro Max นะครับเขาก็มาพร้อมกับขนาด 6.3 และ 6.9 เท่าเดิมนะครับแล้วก็มีตัว Dynamic Island อยู่ที่เดิมนะครับหน้าจอก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับรุ่นนี้เขาก็มาพร้อมกับชิปใหม่อย่างตัว Apple A19 Pro ครับที่มี CPU 6 Core และ GPU 6 Core ครับแต่ว่ามีความแรงเพิ่มขึ้นกว่าตัวชิป Apple A18 นะครับและที่สำคัญนะครับตัวกล้องก็มีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับมาดูกล้องหลังกันก่อนนะครับตัวกล้องหลังเนี่ยก็จะเป็นกล้องแบบ Fusion Pro 48 ล้านพิกเซลทั้ง 3 ตัวเลยนะครับทั้งกล้องหลังกล้อง ultra wide แล้วก็กล้อง telephoto ครับแต่ความพิเศษของกล้องรุ่นนี้นะครับเขาสามารถที่จะซูมแบบ optical ได้ 8x แล้วนะครับถ้าซูมมากกว่านี้ก็จะเป็นการใช้แบบ digital zoom นะครับความละเอียดก็จะเสียไปเนาะและที่ไฮไลท์เลยนะครับก็จะเป็นตัวกล้องหน้าครับกล้องหน้าเนี่ยก็จะมีความละเอียดเพิ่มขึ้นที่ 18 ล้านพิกเซลครับจากเดิมเป็นกล้อง True Depth 12 ล้านพิกเซลเนาะในกล้องตัวนี้ก็มี Center Stage นะครับที่เราเคยเห็นใน iPad มาก่อนหน้านี้เนาะในกล้องหน้าเนี่ยก็ยังมีการปรับเปลี่ยนเซ็นเซอร์ให้เป็นแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้วยนะครับพอเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเราจะถ่ายเซลฟี่แนวตั้งแนวนอน เราก็ไม่ต้องเอียงโทรศัพท์แล้วนะครับเราสามารถกดที่ตรงหน้าจอได้เลยครับจะให้มันเป็นแนวตั้ง หรือว่าจะให้มันเป็นแนวนอนเราก็กดที่หน้าจอได้เลยนะครับเพราะว่ามันก็มีผลเหมือนกันเนาะเซ็นเซอร์มันเป็นแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะตั้งจะนอนเซ็นเซอร์มันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่ดีครับแบตเตอรี่ก็ใช้ได้นานขึ้นนะครับที่สำคัญนะครับน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นด้วยครับ ราคาเปิดตัวสำหรับรุ่น 17 Pro นะครับก็อยู่ที่ 43,900 บาทครับ ส่วนตัว iPhone 17 Pro Max นะครับก็อยู่ที่ 48,900 บาทครับ ราคาก็เท่าๆกับตัว Pro รุ่นก่อนๆนะครับ แต่ความพิเศษของปีนี้นะครับ ตัว iPhone 17 Pro และ 17 Pro Max นะครับเขาก็มาพร้อมกับความจุสูงสุดที่2เทราไบต์เลยนะครับ ก็เป็นความจุที่โอ้มหาศาลมากๆเลยครับ ถ้าใครจะซื้อ iPhone 17 Pro Max รุ่น2เทราไบต์ก็ต้องเตรียมเงินไว้ 89,000 บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว iPhone ที่แพงสุดรุ่นนี้คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าผมมีโอกาสได้รีวิวเดี๋ยวผมก็จะมาทำรีวิวให้เพื่อนได้ชมอีกทีหนึ่งครับ คลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ